สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ารถเกียร์ออโต้เนี่ยเราควรจะขับหนึ่งเท้าหรือสองเท้าดีนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีคำถามสงสัยนะครับ วันนี้ผมจะได้ทำการทดสอบว่า ระหว่างการขับหนึ่งเท้าและสองเท้านั้นต่างกันอย่างไรนะครับ โดยหลักการทั่วๆไปนะฮะก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงใช้เฉพาะเท้าขวาในการขับรถเกียร์ออโต้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเร่งคันเร่งหรือว่าการเหยียบเบรกนะฮะซึ่งผมก็มั่นใจว่าในสถาบันการสอนขับรถหลายๆที่ก็สอนมาอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการใช้ขาเพียงขาเดียวเนี่ยเราจะสามารถควบคุมน้ำหนัก ได้ดีได้คงที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเร่งคันเร่งหรือว่าการกดเบรกนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็เชื่อว่าอาจจะมีคนบางกลุ่มหรือว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ขับรถเกียร์ออโต้โดยใช้สองเท้าเท้าหนึ่งเหยียบคันเร่งเท้าหนึ่งใช้เหยียบเบรกโดยเฉพาะนะฮะแล้วสองอย่างนี้สองวิธีนี้มันแตกต่างกันอย่างไรล่ะครับ ตอนนี้ผมขับเท้าขวาเท้าเดียวนะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็ขับไหลไปตามทางปกตินะครับ นะครับเท้าเดียวนะฮะ ข้อสังเกตในการขับเท้าเดียวนะครับซึ่งเท้าขวาเนี่ยคือเราจะสามารถเร่งคันเร่งหรือว่าเบรกได้อย่างมีความคงที่ในการกดน้ำหนักนะฮะเพราะว่าในการที่เราใช้ขาเดียวเนี่ยเราจะมีความคุ้นชินในการกดน้ำหนัก ทำให้เมื่อเราขับไปเนี่ยเราสามารถเบรก ได้อย่างคุ้นชินในน้ำหนักนะฮะว่าเราจะเหยียบเบรกได้มากน้อยขนาดไหนไม่มีอาการที่แบบว่าเหยียบเบรกแล้วแบบกระตุกหัวทิ่มอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการเร่งคันเร่งก็เช่นกันนะครับ ต่อมาเราจะมาสาธิตวิธีการขับรถเกียร์ออโต้สองเท้าดูนะครับ เท้าหนึ่งจะเหยียบเบรกโดยอิสระนะครับและก็อีกเท้าหนึ่งไว้เหยียบคันเร่งนะครับ แล้วมันแตกต่างกับการใช้เท้าเดียวขับอย่างไรนะครับ ในการขับสองวิธีนี้สำหรับผมรู้สึกว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ในสำหรับคนที่ ลองใหม่ๆนะฮะอาจจะมีอาการเหยียบเบรกด้วยเท้าซ้ายแล้วมีอาการเบรกหัวทิ่มนะฮะเบรกไม่ smooth เบรกหนักเกินไปนะฮะเพราะว่า เท้าซ้ายเนี่ยเป็นเท้าที่เรายังไม่ชินในการขับแบบใช้เท้าสองเท้านะครับ ถ้าใครอยากลองวิธีนี้ก็อาจจะต้องมีการฝึกสักระยะหนึ่งนะฮะเพื่อที่ว่า จะได้ควบคุมในการกดน้ำหนักของเท้าซ้ายให้มีความนุ่มนวลสามารถควบคุมน้ำหนักได้นะครับ แล้วถามว่าเราจะขับสองเท้าไปเพื่ออะไรนะฮะในเมื่อทั่วๆไปเนี่ยเราก็ขับเฉพาะเท้าขวาเพียงเท้าเดียวใช่ไหมครับ การขับสองเท้าเนี่ยจะทำให้เราอิสระนะฮะในการ เร่งหรือว่าในการเบรกนะครับ เพราะว่าแต่ละเท้าเนี่ยจะอยู่บนแต่ละแป้นของแป้นนั้นๆเลยนะครับ เราจะไม่เสียเวลาในการยกเท้าจากคันเร่งมาเหยียบเบรกหรือว่ายกเท้าจากเบรกไปคันเร่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของการขับรถสองเท้า แต่ถามว่าถ้าขับเท้าเดียวล่ะผิดไหม เอาจริงๆขับเท้าเดียวจริงๆถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะฮะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะ ก็เลือกขับตามที่สะดวกได้เลยนะครับ และอีกประโยชน์หนึ่งที่ผมเห็นชัดๆของการขับรถเกียร์ออโต้สองเท้านะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาขับรถวนๆขึ้นตามห้างนะครับ ระหว่างที่รถติด รถติดตอนเรากำลังจะขึ้นนะครับ จังหวะที่เรา เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ยกเท้าจะมาเร่งคันเร่งเนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่รถมันจะถอยหลังไปนิดนึงก่อนเราจะเร่ง เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจออาการนี้นะครับ แต่ว่าประโยชน์ของการขับสองเท้าเนี่ย มันจะช่วยให้ตอนที่เราขึ้นทางชัน เช่นในการขึ้นห้างเนี่ยครับ มันจะไม่มีจังหวะที่มัน รถมันไหลถอยหลังนะครับ ก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าเท้าหนึ่งเนี่ยเราอยู่บนเบรกใช่ไหมครับ เวลาเราจะเร่งไปข้างหน้าเนี่ย อีกเท้าหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดคันเร่งได้เลย แล้วก็รถสามารถจะวิ่งไปข้างหน้าได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของมันที่ผมเห็นมันชัดๆนะครับ สรุปนะครับกับคำถามที่ว่าเราจะขับรถเกียร์ออโต้หนึ่งเท้าหรือสองเท้าดีนะครับคำตอบก็ไม่ตายตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสะดวกแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ยังไงถ้าใครอยากจะลองฝึกขับสองเท้านะครับ ก็แนะนำให้ไปหาที่โล่งๆ ที่ไม่ค่อยมีรถที่ปลอดภัยลองฝึกดูก่อนนะครับ เพราะว่าหากฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังมีอาการไม่ชินกับน้ำหนักนะครับ อาจจะมีอาการเบรกหัวทิ่มเบรกหนักเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ